ອ້າວ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງຊາວເນັດທຸກທ່ານ ມາພົບກັບຂ້າພະຈ້ອຍອີກແລ້ວເນາະ ມື້ນີ້ຊິມາວິເຄາະເກມກ່ອນລົງສະໜາມມື້ແລງນີ້ເດ້ ຈະ ພົບກັບຮອງແຊມມາເລເຊຍແມ່ນບໍ່ເນາະ ກ່ອນຈະມາລົงสนามเนาะ
Okay.
เฮาก็สิมาเว้าเรื่องนัดแรกที่ผ่านมาเนาะ การนัดแรกที่ผ่านมาก็เห็นกันอยู่เนาะ อันว่าแชมป์เก่าเวียดนามเนาะ เตะกันตอนนั้นแม่นแชมป์เก่าเวียดนามบุกอย่างเดียว บุกอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าโค้ชทีมชาติลาวได้วางเกมออกมาเป็นระบบ 9-1 <laughs> เว้าหยอกเนาะ อันนี้ตอนแรกก็บ่ฮู้แผนการเล่นของทีมชาติลาวเนาะที่ผ่านมานั่นก็บัดมาลงตัวจริงทีมเวียดนามได้ใจเลย ยกทีมเล่นบานสูงเนาะ เฮ็ดให้ชนะลาวสิจนฮอดมื้อนี้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิมาเตะกับฮองแชมป์เก่าอย่างมาเลเซียนี่ตอนนี้ทางแชมป์เก่ามาเลเซียเพิ่นก็เว้าออกมาว่าบ่ฮู้แผนการเล่นลาวอีกในรอบนี้เนาะ
Okay.
จักสิเป็นจังได๋เนาะ แผนการเล่นโคตรแปลกเลยเนาะ โอ้ย โค้ชผู้นี้เนาะ ว่าแผนการเล่นนี่โคตรแปลกเลย ก็ได้ยินว่าโค้ชลาวก็ว่าได้สัมภาษณ์เนาะ ได้สัมภาษณ์ว่าสำหรับนัดพบที่ผ่านกับพบมาเลเซียในมื้อแรกนี้นะ ระบบการเล่นนี่จะเปลี่ยนแปลงแน่นอนเนาะ ส่วนว่ารูปเกมจะเป็นแนวไหนถ้าติดตามไปเด้อเนาะ
Okay.
โค้ชหยังก็เซฟรัตบ่ หัวหน้าครูฝึกทีมชาติลาวนะ โค้ชเซฟรัตเพิ่นว่าเพิ่นจะเว้าออกไปแนวนี้ ที่ผ่านมาเนาะ สุขาพรเพิ่นได้ให้แถลงข่าวเนาะ แบบอยากเบี้ยวๆหน่อยนึงเนาะ อย่าไปเบิ่งบทสัมภาษณ์เพิ่นก่อนหน่อยนึงเนาะ
ສະບາຍດີ ຂ້າພະເຈົ້າຕາງໜ້າທີມຊາດລາວເນາະ ກໍເວົ້າເຖິງເກມເມື່ອວານນີ້ກໍເຊື່ອວ່າທຸກໆຄົນເນາະ ໃນແຟນບານລາວກໍມີຄວາມຫວັງເນາະ ເຊັ່ນດຽວ ກັບຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ກໍມີຄວາມຫວັງວ່າພວກເຮົາຊິຊະນະ ຊິສູ້ເຕັມທີ່ເນາະ ແຕ່ໃນເມື່ອເກມມັນອອກມາແນວນັ້ນເນາະ ເຮົາແພ້ໄປ 2-0 ແລ້ວກໍເກມເຮົາບໍ່ຄ່ອຍຊິໄປ ໝາຍເຖິງວ່າໄປບຸກປານໃດເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າເທັກນິກຂອງໂຄ້ຊກໍຄືໃຫ້ຮັບກ່ອນຊີ້ເນາະ ພວກເຮົາກໍເຮັດເຕັມທີ່ເທົ່າທີ່ອອກມາເນາະ ຜົນທີ່ອອກມາເຮົາກໍຍອມຮັບເນາະ ກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ແຟນບານຫຼືວ່າຫຍັງໂທດນັກກິລາເນາະ ນັກກິລາພວກເຮົາເຮັດເຕັມທີ່ແລ້ວເນາະ ເລື່ອງໃນສະໜາມກໍຄືບໍ່ມີໃຜຮູ້ເນາະ ກໍມີແຕ່ພວກເຮົາກັບທີມງານສະຕາຟໂຄ້ຊເນາະ ແລ້ວກໍ ນັກກິລາທຸກຄົນທີ່ວ່າວາງແຜນລົງໄປຫຼິ້ນໃນສະໜາມ ກໍໃນນາມຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ເຫັນທີມຊາດຊຸດນີ້ກໍພູມໃຈເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງໆທີ່ວ່າຂຶ້ນມາຊັບພອດ ຂຶ້ນມາທົດແທນນີ້ເປັນນັກກິລາທີ່ມີຄຸນນະພາບເນາະ ເຫັນຫຼາຍໆຄົນທີ່ເປັນໂຈນີ້ບໍ່ ເປັນພັດທະນາບໍ່ເນາະ ຫຼາຍໆຄົນເປັນນ້ອງໆຫຼາຍໆຄົນທີ່ມາຈາກສະໂມສອນຊ້າງນ້ອຍເຊັ່ນດຽວກັນເນາະ ກໍມີຄວາມພັດທະນາຫຼາຍເນາະ ກໍເຊື່ອວ່າອະນາຄົດໃກ້ໆນີ້ເຮົາຊິເຫັນທີມຊາດລາວເນາະ ແຂງແກ່ງກວ່ານີ້ ສຳລັບການຝຶກຊ້ອມມື້ນີ້ກໍພວກເຮົາກໍຮູ້ສຶກວ່າພ້ອມເນາະ ແລ້ວກໍຊິເຈີກັບມາເລເຊຍ ພວກເຮົາກໍ
Okay. Okay.
ຊ້ອມເກມບຸກຫຼາຍຂຶ້ນເນາະ ເຊື່ອວ່າເກມນີ້ຈະເປັນເກມທີ່ປະຊາຊົນລາວຄອງຄອຍ ແລະກໍໄດ້ເຫັນເກມແບບນີ້ເນາະ ກໍຢາກຝາກເຖິງແຟນບານທຸກຄົນເນາະ ກໍຢາກໃຫ້ພວກເຮົາເນາະ ຢ່າຟ້າວຖິ້ມກັນເທື່ອ ເນາະ
แต่ว่าตอนนี้เนาะเฮามาเบิ่ง
ເພາະ ວ່າຈັ່ງໃດ ເຮົາກໍເປັນຄົນລາວ ເນາະ
ความพร้อมในตอนนี้ดีกว่า
ໜຶ່ງ ໃນ 7 ລ້ານຄົນ ຂໍໃຫ້ພວກເຮົາ support
คือมื้อแลงนี่แน่นอนระบบการเล่นเปลี่ยนแปลงแน่นอนมาเลเซียก็บ่ฮู้ระบบการเล่นลาวที่ผ่านมาก็
ເຊຍກັນ ຕະຫຼອດໄປເ ນາະ ປ່ຽນຈາກ ຄຳດ່າ ຫຼືວ່າ ຄຳດ່າທອ
งงคือกันมาเลเซียก็งงคือกันเนาะเพิ่นว่าเพราะว่าระบบการเล่นลาวนี่แปลกบ่คือหมู่เนาะบ่เข้าไผอีกบ่มีไผฮู้แล้วก็บ่มีไผอยากฮู้ <laughs> นะจะถามความพร้อมของทีมชาติลาวนี่ก็ 100% เนาะทุกคนนะว่า100หมดเนาะบิลลี่ก็ได้ออกมาเว้าเนาะบิลลี่ได้ออกมาเว้าว่ามื้อแลงนี่จะเฮ็ดให้เต็มที่สุดขีดเนาะสุขพรตั้งใจสุดขีดเนาะสุดนี้เนาะเอาจริงเอาจังแท้สุดนี้เพราะว่าเป็นระบบเกมเดินแล้วเนาะบ่คือเก่าเนาะบ่แม่นระบบเก่าหนึ่งคือเก่ากับเมื่อวานนี่ก็ได้เห็นแสงพระจันทร์ออกมาลมอยู่ทางแฟนเพจบ้าบานอยู่เนาะเพิ่นว่าอันนี้ก็
Okay.
ทีมชาติลาวชุดนี้น่าจะดีขึ้นเนาะน่าจะดีขึ้นกว่าเก่าแสงพระจันทร์ว่าเพราะว่าเห็นการเล่นนัดทำอิฐแล้วก็ยังเฮ็ดตั้งใจเฮ็ดเป็นเกมทับแท้ๆก็ยังว่าเสียแต่2ลูกเนาะเวียดนามได้ใจซื่อๆเนาะจึงเสียแต่2ลูกแสงพระจันทร์ได้เว้าจังซี่เนาะในนัดนี้มื้อแลงนี่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเชียร์ทีมชาติลาวนำกันหมดทุกคนเนาะส่วนมาเลเซียออกมาแล้วเนาะออกมาเว้าแล้วเนาะว่าแผนชุดนี้จะบุกทีมชาติลาวเต็มที่เนาะแผนชุดนี้ในมื้อแลงนี่กาเบิ่งที่ผลเกมเนาะส่วนข้าพเจ้าเชื่อว่าทีมชาติลาวน่าจะเฮ็ดได้ในสำหรับสถิติที่ผ่านมาเนาะสถิติที่ผ่านมาเป็นมาเลเซียตั้งแต่ปี
Okay.
2010 ผ่านมามาเลเซียเนาะชนะลาว 5-1 2012 เนาะลาวเสียให้มาเลเซีย 4-1 โอ้โหกูบ่เว้าฮอดนี่บ่เว้าโอ้ยได้เว้าก็เว้าแล้วมาปี 2015 3-1 มาเลเซียชนะอย่างเดียวเนาะแล้วก็ปี 2018 3-1 อีกเนาะแล้วก็ปัจจุบันนี้ชาติลาวต้องชนะ 5-1 เนาะตอนนี้เนาะ
Okay.
ขอให้ได้จังซั่นเนาะอ่ะเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ทีมชาติลาวเนาะพบกับมาเลเซียห้องแซมเก่าให้ได้ที่หนึ่งเนาะฝากติดตามแฟนเพจเนาะหรือว่าช่อง YouTube ข้าพเจ้าด้วยนะขอบใจเด้อนะพบกันมื้อแลงบางทีสิออกมาถ่ายทอดสดขอบใจ